มีคำกล่าวว่าเงินสามารถซื้อได้ทุกสิ่ง ตอนที่ 1ผัวไม่มี เปย์สิคะ ได้ข่าวว่านายค้างหนี้ฉันมา3 เดือนแล้วนะ
โรส เจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบ เจ้าของแก๊งมาเฟียโรซารี่
และฉันก็เชื่อคำกล่าวนั้นเช่นกัน
ขอร้องเถอะครับคุณหนู ที่ผมไม่ให้เพราะผมไม่มีจริงๆอ่ะ ขออีกแค่เดือนเดียว รออีกสักเดือนผมจะหามาให้คุณหนูแน่ๆครับ
ที่ปล่อยให้ค้างมา3 เดือนก็ไม่ใช่ว่าฉันจะใจดีหรอกนะ แต่ก็ ฉันก็ไม่ได้เป็นคนใจยักษ์ใจมารขนาดนั้นสักหน่อยนะ ฉันก็พอที่จะมีทางเลือกให้นายอยู่บ้างนะ นายน่ะ เดินดูเสาเป็นไหมล่ะ
ถึงผมจะจนขนาดไหนแต่ผมก็มีศักดิ์ศรีนะ
30,000เป็นไงล่ะ วีวิวงามมากเลยเนาะ เอาไปเลยอีก20,000
คุณหนูดูนี่ดิ ผมเป็นพระเอกนะ แต่ออกมาแค่เนี้ย แถมอยู่ในมุมมืดอีกอะ
ปกตินายก็มืดอยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวให้ภาพนายเต็มๆเลยอะ คุณผู้หญิงทุกท่านคะ หากคุณรู้ว่าคุณไม่สวย และคุณอยากจะได้เจ้าชายมาครอบครอง ถึงคุณจะวิ่งคาบขนมปังไปดักอยู่มุมตึกรอชนเขาก็ไม่มีผลหรอกค่ะ คุณจะต้องตั้งใจทำงานหาเงินและเปย์เขาค่ะ ตอนที่ 2คนจริงเขาอ่อยกันแบบนี้ สายแล้วสายแล้วอ่ะ
ฮะ
เอ้ย
ให้ตายสิ ระวังหน่อยสิครับคุณ
ได้ผัวแล้วเว้ย ตามบทหมดนี้ต้องเป็นนักเรียนใหม่แน่เลยอะ
เฮ้ เออ อืม หายไหมเนี่ย
ตอนที่ 3ปืนใหญ่ก็จำเป็นนะ
แก๊งโรซารี่ มาเฟียครองถิ่น แถวสีลมและพัฒพงศ์ มีบาร์โฮสและบริการเงินกู้นอกระบบ ตราสัญลักษณ์คือ กุหลาบราดแยม
กุหลาบอาบเลือดเฟย
เอ๊ะราดเยี่ยมนะถูกแล้วนะ ว่าแต่ผู้ชายที่ฉันสั่งเนี่ยได้หรือยังนะ
โรส 25 บอสใหญ่ของแก๊งมาเฟียโรซารี่ งานอดิเรกซื้อผู้ชายแถวพัฒพงศ์
โห ลาดแยม โกจังเลยนะครับ นี่ใช่หัวนมคิดหรือเปล่าครับเนี่ย
นิรันดร์ 20 สุนัขรับใช้ของโรส เนื่องจากติดหนี้โรส 20 ล้าน เลยต้องถวายตัวเป็นสุนัขรับใช้ติดตาม
นิรันดร์บอสของพวกเราอยู่ในการคัดเลือกบอดี้การ์ดนะครับ
เทน 27 หัวหน้าบอดี้การ์ดทำหน้าที่เป็นเลขาและคอยควบคุมเงินในบัญชีของโรส เบน ความสามารถร้องเพลงซ่อมแอร์ ฮามะอายะ ความสามารถยูโด ชกมวย
เอาคนซ้ายแล้วกัน
เฮ้ยเจ้ นี่เลือกหน้าตาใช่ไหม หน้าตาล้วนๆเลยใช่ไหมเนี่ย
พูดอะไรอย่างนั้นเขาซ่อมแอร์ได้เลยนะเว้ย
แล้วเจ้รับสมัครช่างแอร์เหรอฮะ หาช่างแอร์ใน